มื้อนี้สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่า มาร้านมื้อเช้านี่เห็นฮ้องอยู่เมียวเมียวซั่น จักผู้ใดเอาแมวมาปล่อยเนาะจ้ะ นี่น่าสงสารตัวน้อยๆ จ้อยๆ จ้ะ ลูกแมว เอามาปล่อยถิ่มปล่อยขว้างเนาะค่ะเนาะ คันสิเอาไปเลี้ยง มันก็บ่แม่น เพราะว่าอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวขายเนาะค่ะ สิไปเลี้ยงสัตว์ก็บ่แม่นน่ะ สิเลี้ยงพวกแมวพวกหมามันก็บ่สะอาดสะอ้าน สงสารก็สงสารเนาะค่ะ โอ้ย เนี่ยกำลังดื้อเลย ไผน้อใจดำแท้น้อ เอาแมวมาเลี้ยง เมียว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  ไอ้รัก ช่วงตามันน่ะคือ เอาตามันคือเป็นจังซั่นเนาะ ไอ้รักเนาะ แมว เมียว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  คือตาขาวๆ เออ เฮ้ย บ่ แบบเป็นนูนๆ น่ะ ไผทำลายหรือเปล่า มื้อนี้ก็มาขายของ ขายของแล้วก็สิไปเลือกตั้งพี่น้องเอ้ย ฟ้าวมาขายของ นี่ล่ะ กับคงกับข้าวก็มีแค่นี้ล่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดหยังบ่หลาย ก็มีส้มตำคือเก่าเนาะค่ะ เนี่ย พามาอัปเดตเบิ่ง อันนี้ก็เป็นหมู หมูปิ้ง หมูอันนี้บ้านๆ นี่แหละค่ะ เนี่ย หมักใส่กระเทียม ใส่เกลือ ใส่ชูรสนิดหน่อยเนี่ย ไม้ละ 20 บาท ลูกค้าก็มักกินอยู่จ้ะ เฮ็ดไปแล้วล่ะ ทางนี้ก็ตับย่าง กำลังเหลืองอ้อยเลย ไม้ละ 10 บาทค่ะ นี่จ้า แดดฮ้อนๆ ขายแล้วก็สิฟ้าวไปเลือกตั้งพุ้นละ อันนี้ก็ทอดไก่คือเก่า ฟ้าวทอด ฟ้าวเบิด ฟ้าวขาย มื้อนี้มาขายสองเฒ่า มาแต่นำเที่ยวละ มีคนสับหมากหุ่งให้แล้วค่ะ <laughs> ขายสองเฒ่า ไก่ก็บ่หลายดอก มื้อนี้ 15 โลจ้ะ เอามา 15 โลทอด ถ้าทอดทันก็ขายแป๊บเดียวจ้ะ ขายสองตายายนี่แหละ ทำงานก็บ่ได้พักดอก อีกคนนึง พามาขายของนำกัน ก็ความทุกข์ความยากเนาะจ้ะเนาะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่ละคน คันอยู่บ้านเฮาก็จักสิหาเฮ็ดหยังกิน มื้อนี้ร้านค้าก็ปิดเบิดเด้อ เงียบกิ๊บจ้ะเนี่ย เบิ่งเลยเนี่ย มีแต่ร้านยายร้านเดียวนี่แหละจ้า มาขายมื้อนี้ ช่วงนี้เด็กน้อยก็ยังบ่ทันได้ลงมาดอก มาเลย มาอัปเดตให้เบิ่งนี่จ้ะ ข้าวโพดต้มถุงละ 30 บาท ใหญ่ๆ จุกๆ เลย สี่ฝัก 20 บาท ไก่ทอด ทอดขึ้นนำบ่ทันหรอกจ้า อันนี้หมูยอทอดไม้ละ 15 บาทจ้า อ้าว คลิปนี้ถ้ายายปุ๊แชนแนลก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวลูกค้าย่างมาแล้ว ตำส้มกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ